สวัสดีค่ะ ร้าน Apple Shop บาร์บี้ นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว ชุดครัวเซตใหญ่กันนะคะ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ ว่าด้านในเป็นยังไงมั่ง พอแกะมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมด4แถว เรามาดูแถวแรกกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรมั่งนะคะ อันนี้จะเป็น เตาอบไมโครเวฟ เปิดได้นะคะ นี่ แล้วก็ข้างบนก็จะเปิดได้ เอาไว้เก็บของ นี่ เก็บของได้ด้วย ปิดก่อน ปิดก่อน ด้านล่างก็จะเป็น ถ้วยกาแฟ แยม อันนี้ เครื่องปิ้งขนมปังค่ะ กดได้ ขนมปังก็จะเด้งขึ้นมา มีแก้ว มีนม ด้านล่างนี่ก็จะเป็น แกะดูก่อนว่าคืออะไร เครื่องล้างจานค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้ แล้วก็มาดูอีกแถวหนึ่ง อันนี้ก็จะเปิดได้เหมือนกันนะคะ ด้านบน เปิดมาแล้วเป็นยังไง เก็บของได้เหมือนกันค่ะ แบบนี้ ด้านในเป็นแบบนี้ ปิดก่อน ปิดก่อน มีอะไรน่าสนใจอีก นี่เลย เตา ทำอาหาร จะมี กระทะ ตะหลิว แล้วก็ อันนี้ด้วย แล้วก็มีหม้อ สำคัญเลยตรงนี้ กดมีเสียงมีไฟด้วย ตรงนี้ก็เปิดได้ค่ะ ตรงนี้เป็นเตาอบใหญ่ มีไฟ ค่ะ ด้านล่างก็เปิดได้ค่ะ ด้านล่างเปิดได้ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นตู้เก็บ ถ้วยจาน เปิดดูดีกว่าว่ามีอะไรมั่ง โอ้โห มีแก้ว มีหม้อ มีจาน ด้านล่างนี้เป็นชุดชา ชุดชา สีเงินด้วย อันนี้ก็จะมี มายองเนส แล้วก็น้ำตาล ป่องน้ำตาล มาดูด้านล่างดีกว่า ปิดก่อน ด้านล่างก็จะเป็นซิงค์ล้างจานค่ะ นี่ อันนี้ก็ ซิงค์ล้างจาน อันนี้ก็ซิงค์ใหญ่ อันนี้จะมีแครอท กล้วย มะนาว ส้ม เค้ก กล่องใส่เค้ก แล้วก็แตงโม ด้านล่างก็เปิดได้ค่ะ โอ้โห ใส่ของได้เยอะเลย และอีกหนึ่งอย่างคือ ตู้เย็น ตู้เย็นด้านบนก็จะเปิดได้เหมือนกันค่ะ เก็บของ เอาไว้เก็บของได้ นี่ เป็นแบบนี้ ปิดก่อน ปิดก่อน อันนี้ตู้เย็น ตู้เย็นก็จะมีแก้วแล้วก็มีน้ำแข็งนะคะ เครื่องทำน้ำแข็งแก้ว แก้วด้วย เปิดด้านในกันดูเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง โอ้โห แช่ของได้เยอะมาก อันนี้คือที่ใส่น้ำแข็ง เซตนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เอาไว้เล่นกับตุ๊กตา ขนาด 7 นิ้วถึง 12 นิ้วได้ค่ะ ด้านล่างก็เปิดได้ด้วย นี่เลย แช่ของได้เพียบ ปิดก่อน เดี๋ยวเราจะมาเอาบาร์บี้ยืนเทียบดู นะคะ ว่าเป็นยังไง มาแล้วค่ะ บาร์บี้มายืนโพสท่าให้ดูว่าเป็นยังไง สวยค่ะ น่าเล่นมาก เดี๋ยวกดไฟ นี่เลย เซตนี้ต้องมีอะค่ะ พูดเลยแล้วราคาไม่แพงด้วย จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงถ้า จะสั่งซื้อสินค้าก็มาที่ แฟนเพจ Apple Shop Barbie หรือ ทาง LINE นะคะ ID Line 0800604445 ค่ะ จบรีวิวชุดครัว เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ